เป็นความยุ่งยากของกทมที่มีสังคมซับซ้อนชุมชนในกทมมันมีหลายแบบมีทั้งหมู่บ้านจัดสรรคอนโดชุมชนแออัดวิธีการเข้าถึงอาจจะแตกต่างกันต้องทำให้หน่วยบริการปฐมภูมิของกทมประชาชนเข้าถึงง่ายเกิดความสัมพันธ์ที่ดีไว้วางใจหน่วยบริการปฐมภูมิ จึงสามารถ นำบริการและความรู้ที่มีคุณภาพไปสู่ประชาชนได้บุคลากรกทม ก็อาจจะมีไม่เพียงพอทั้งหมดก็คงต้องมาคุยกันว่าจะสร้างเครือข่ายบริการปฐมภูมิอย่างไรเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการที่ดีอย่างไรนะ
ความที่เป็นเมืองใหญ่เนี่ยประชากรมันมีความหลากหลาย ถ้าเป็นบริการปฐมภูมิในภายใต้พื้นที่ใหญ่จำเป็นต้องจัดบริการให้มันพอดีกับประชากรหลายหลาก ความสำคัญของการทำงานของกทมคือต้องจัดลำดับความสำคัญเซตกลุ่มเป้าหมายให้สำคัญ ว่ากลุ่มเป้าหมายไหนเป็นกลุ่มแรกที่เราต้องเข้าถึงให้ได้ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนพิการ กลุ่มสูงอายุประเด็นสำคัญคือต้อง ตั้งเป้าเป็น แยกแยะกลุ่มเป้าหมาย จับบริการให้แตกต่างกันตามสภาพของกลุ่มเป้าหมาย
ผู้จัดการพื้นที่ area health manager มีบทบาทหน้าที่ในการบริการจัดการเครือข่ายบริการปฐมภูมิในพื้นที่รับผิดชอบในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการบริการที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ครอบคลุมทุกมิติ และยังมีบทบาทในการจัดระบบส่งต่อ บริหารงบประมาณภายในเครือข่าย บริการส่งต่อ และจัดการระบบฐานข้อมูลสุขภาพ
บทบาทของ Area Manager เนี่ยเราทำมาหลายปีแล้ว แต่ว่ารูปแบบของการทำงานเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนในแง่ของการทำงานในเชิงกว้าง สิ่งที่เราทำชัดเจนเนี่ยก็คือเป็นการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เช่น อสส คลินิก ชุมชนอบอุ่นในพื้นที่สำนักงานเขตที่เราจะทำภาพเนี้ยชัดเจนมาก แต่ว่าในภาพใหญ่ของที่เป็นเชิงชุมชน อาจจะได้แค่ในชุมชนจัดตั้ง หรือชุมชนไม่จัดตั้ง แต่ว่าในคอนโด บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ อันนี้อาจจะภาพยังไม่ชัดเจน
Area Manager ก็คือผู้กำกับในพื้นที่นะกำกับบทบาทของหน่วยบริการในพื้นที่ทำงานร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่น ซึ่งเป็นภาคเอกชน ก็มีการพูดคุยกันทุกครั้งเนี่ยผมก็จะไปหาเขาที่คลินิกเลย คือไปรับฟังว่าปัญหาเขาคืออะไร คลินิกแตกต่างกับภาคราชการ ตรงที่ว่าคลินิกเนี่ยเป็นเอกชน ต้องยอมรับเลยว่าภาคราชการเราเนี่ยเราสนใจการให้บริการสนใจสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชน แต่คลินิกปฏิเสธไม่ได้เขาต้องสนใจความอยู่รอดของเขาก่อน ถ้าเขาตัวไม่รอดเขาจะให้บริการประชาชนได้ยังไง ปัญหาหลักเลยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันของคลินิกอบอุ่นก็คือปัญหาด้านการเงินการคลัง
เนื่องจากว่าในพื้นที่มันกว้างนะครับ ถ้าเราไม่มี ภาคีเครือข่ายมันก็จะเข้าถึงได้ค่อนข้างยาก ผู้ที่เข้ามาร่วมทำงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลของเอกชน เขาก็สามารถช่วยเราดูแลพื้นที่ได้ทำให้การทำงานได้อย่างเข้าถึงได้ดี ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการเยี่ยมบ้านการลงข้อมูลอะไรทั้งหลายนะครับ คลินิกบางที่ที่เขาเข้ามาร่วมงานเนี่ยเขายังใหม่ยังไม่ได้มีความชำนาญหรือว่ายังไม่ได้เคยทำเรื่องนี้ ก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาอบรมฟรีจนกว่าเขาจะสามารถปฏิบัติงานได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุนความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ที่ทำให้การทำงานในเชิงเครือข่ายดีขึ้นว่ายังไม่ถึงขนาดเหนียวแน่น แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตครับ
Area Health Manager ไม่ใช่เรื่องใหม่ และเป็นงานที่ทุกพื้นที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาระบบสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง ตามบทบาทหน้าที่ การพูดคุยแลกเปลี่ยนจะนำไปสู่การพัฒนา และหาทางออกของปัญหาในการทำงานร่วมกัน
สปสช.มีบทบาทในเรื่องของการจัดหาหน่วยบริการเชิญชวน คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลที่เป็นภาคเอกชนเข้ามาร่วมต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการของเราก่อนนะคะถึงจะให้บริการผู้มีสิทธิ์หลักประกันนี่การสร้างความร่วมมือค่ะทีนี้เราก็จะมีหน่วยบริการประจำซึ่งเป็นภาครัฐของกทมคือศูนย์บริการสาธารณสุขเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็เราต้องพยายามเสริมทัพซึ่งกันและกันหน่วยที่มาขึ้นทะเบียนกับเราเป็นหน่วยร่วมจัดบริการเนี่ยเราต้องมีข้อมูลหรือว่าแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยศูนย์บริการสาธารณสุขก็จะต้องรู้ด้วยว่ามีหน่วยบริการประเภทไหนอย่างไรที่เขามีศักยภาพให้บริการด้านใดต้องมีการเชื่อมต่อหนึ่งก็คือเรื่องข้อมูลเนาะสองก็เรื่องการสื่อสารแล้วก็ในเรื่องของแนวทางการจัดการหรือแนวทางการบริการคนไข้เนี่ยก็ต้องเป็นไปในทางเดียวกันถึงจะเสริมทับกันไปด้วยกันได้ค่ะ
บทบาท Area Manager จริงๆ ก็จะทำให้เห็นเห็นในภาพรวมของระบบสุขภาพของกรุงเทพมหานคร แต่ความที่มันเป็นเมืองใหญ่ เมกะซิตี้นะคะ มันมีองค์ประกอบแล้วก็มีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเนี่ย ถ้าเราทำได้ดีในอนาคตมันจะดีมาก ทีนี้ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ที่เปลี่ยนผ่านแล้วก็เรียนรู้กัน บางอย่างระบบมันยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่จะมาช่วยสนับสนุน เช่นระบบ ไอ ที ระบบการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูล หรือว่าบุคลากรอาจจะยังไม่มีความพร้อมหรือความเข้าใจไม่ตรงกัน ก็อาจจะต้องจูนตรงนี้ให้ตรงกันก่อน และถ้าเราสามารถที่จะวางระบบได้ เครือข่ายมีความเข้าใจ แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าทำได้แล้วในอนาคตอ่ะมันจะเป็นระบบสุขภาพที่ดี และถ้ากรุงเทพมหานครทำได้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมืองใหญ่ เพราะถ้า พอถ้ากรุงเทพทำได้แล้วที่อื่นก็ทำได้แน่นอน เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยซับซ้อนกว่าที่อื่นเยอะมากค่ะ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำบริการสุขภาพปฐมภูมิไปสู่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการให้มากขึ้น เกิดเป็นการร่วมคิดร่วมพัฒนา นำแนวคิดนักวิชาการ แนวคิดผู้กำหนดนโยบาย และแนวคิดผู้บริหารเครือข่ายปัจจุบันมาร่วมกันคิด ระบบโครงสร้าง กลไก เพื่อช่วยทีมบริหารเครือข่ายมีเครื่องมือ มีวิธีคิดที่จะออกแบบบริการ ใช้หลักการบริหารแบบปรับตัว เพื่อให้เกิดทางเลือกในการพัฒนา หน่วยบริการและทีมงานของตนเอง ให้เป็นการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อประชาชนมีสุขภาพดียั่งยืนทุกช่วงวัย